สวัสดีครับพบกันนะครับกับแกะกล่องแคมป์นะครับ วันนี้เรามีสินค้าชิ้นใหม่มานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันคืออะไรนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับเป็นงาน custom นะครับผม เป็นงาน สั่งทำนะครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันคืออะไรเอ่ย โอ้ เดี๋ยวนะครับ <laughs> แกะไม่ได้ แข็งจุงเบย กลัวจะไปตัดโดนใส่ โอเค นั่นคือ เก้าอี้พับนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ มาแล้วทันทันทันนั่นคือ เก้าอี้นะครับผมนี่นะครับเป็นโลโก้ <laughs> ปันโนแคมปิ้งนะครับผมอันนี้นะครับเป็น รายละเอียดนะครับเป็นเก้าอี้ไม้สักนะครับผม เก้าอี้ไม้สักแล้วก็เป็นผ้าแคนวาสนะครับผ้าเนี่ยเราสามารถสั่งสกรีนได้นะครับผ้าแคนวาสอันนี้รู้สึกจะอยู่ที่สิบเอ็ดออนครับผ้าแคนวาสหนาสิบเอ็ดออนนะครับแล้วก็ เขาก็จะยึดเอาสกรูยึดเข้าไปตรงนี้เนาะ ตึ๊บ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 นะครับผม สี่ห้าตัวนะครับผมด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เก้าอี้นี้เราสามารถใช้ตั้งน้ำแข็งก็ได้นะครับ ตั้งถังน้ำแข็งนะครับผมได้นะครับผม เอาวางของเนี่ยนะครับได้นะครับ เก้าอี้นี้รับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับตัวเก้าอี้เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแล้วก็ ส่วน น้ำหนักอยู่ที่สองกิโลนะครับตัวนี้ น้ำหนักสองกิโลรับน้ำหนักได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับผม สบายๆนะครับผมเป็นงานแบบสไตล์แบบ ดิบๆหน่อยนะครับผมนี่นะครับ เผื่อใครชอบนะครับผมจะได้มีโลโก้เป็นของตัวเองนะครับสามารถสั่งได้ที่ เพจ Love is in the chair นะครับ Love is in the chair ราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ลองดูนะครับผม มีหลายสีหลายแบบแล้วก็สามารถออกแบบเองได้ครับ ขอบคุณมากครับ